สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่องคือเก่าละจ้า ช่องสาวหม่อง Channel เนาะ มื้อนี้สาวหม่องสิพาพี่น้องมาเฮ็ดแบบวิถีแต่เก่าแต่แก่ของคนอีสานบ้านเฮา คือมื้อวานมื้อก่อนก่อนๆหน้านี้ละจ้า สาวหม่องได้มีโอกาสมาเกี่ยวข้าวแนวเนาะ เกี่ยวมือบ่ได้เกี่ยวรถเกี่ยวเด้อจ้า เกี่ยวมือเอาก็เลยสิมากูข้าวกองให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ก็เป็นวิถีชีวิตของสาวหม่องแบบนี้ละจ้า สาวหม่องก็ถ่ายวิถีบ้านๆชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาให้พี่น้องได้รับชมกันละจ้า ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe สาวหม่องนำแน่เด้อ ถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแน่เด้อพี่น้อง สาวหม่องก็สิพาพี่น้องไปกูข้าวเด้อจ้า อันอีพ่อเพิ่นมามัดไว้มื้อเช้านี้เนาะ สาวหม่องก็สิไปกูข้าวอยู่ด้านฝั่งตรงข้ามสาวหม่องนี่ละจ้า ก็สิไปยกแล้วก็มากอง กองแบบกองแบบสมัยแต่เก่านะพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่จ้า กองแบบเทิงหัวคะน้าน่ะ หรือว่ากองในไร่นาก็ได้ แต่ว่าย้านฝนตก ย้านน้ำขังเนาะ ข้าวมันสิเน่าก็เลยมากองเทิงหัวคะน้า มื้อก่อนนี่ฝนตกแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย ตกคักตกแน่ สาวหม่องจักสิว่าจั่งใด กวาดข้าวตุ่มข้าวตากข้าวใส่สายฝนแล้วจ้ะมื้อนั้นสาวหม่องเปียกออดยอดคืออั่น โอ้ยบ่อยากจะบรรยายเลยจ้ะ ตกสองมื้อแล้วก็ตกเบิดคืนอีก ฝนเซายามมื้อเช้า แต่มื้อวานนี้บ่ตก แต่มื้อนี้เป็นฟ้าอากาศแบบครึมๆร้อนๆอ้าวๆก็บ่แน่เด้อจ้ะ ก็ต้องระวังไว้เนาะช่วงนี้ฝนมันตกจ้ะ เพราะว่าปรากฏการณ์ลานีญามันเข้มข้นเนาะ สาวหม่องเบิ่งข่าวก็เว้าให้พี่น้องฟังซื่อๆละจ้ะ พาไปคูกูข้าวกันเลยจ้าพี่น้อง ไปไปนำกันจ้ะ นี่พี่น้องอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่สาวหม่องสิเอาไปลากข้าวเด้อจ้านี่ อันด่างตรงด่างตรงป่าเอาไปลากข้าวมาลากคือเรือนะพี่น้อง นี่เดี๋ยวสาวหม่องสิไปลากข้าวก็แล้วจ้า มาลากข้าวซอยสาวหม่องแน่พี่น้องนี่ฮ้อนหลายแดดโอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่สาวหม่องบ่มีคำบรรยายเลยจ้าพี่น้อง หน้าหนาวก็บ่แม่นหน้าหนาวจะเป็นหน้าร้อน แต่ยามมื้อเช้าก็เป็นอากาศเย็นๆอยู่จ้า แต่ว่าสวยขึ้นมานี่ผิดกัน โอ้ยผิดคักพี่น้องเอ้ย ไปไปลากข้าวจ้า เดี๋ยวฝนสิตก เห็นฟ้าแลบมาแล้วพุ่นนะพี่น้อง มามานำกันเลยจ้า ฟ้ามืดมาอีกแล้วพี่น้องพุ้นน่ะ สาวหม่องจะได้เร่งมือเด้อนะจ้า สาวหม่องตอนขนก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าสาวหม่องฟ้าว กว่าสิเสร็จอีกพี่น้องเบิ่ง สาวหม่องขนมากอง ขาตั้งกล้องก็อยู่นี่ สาวหม่องตั้งกล้องให้พี่น้องได้เบิ่งกัน พุ้นน่ะ ไฮ่หนึ่งเต็มๆเด้อนะจ้า สาวหม่องขนผู้เดียว พุ้นน่ะ สิเสร็จบ่พี่น้อง มาเป็นกำลังใจสาวหม่องนำแหน่เด้อจ้า ฝนสิตกแล้วพี่น้อง กู้ข้าวก่อน เดี๋ยวข้าวสิเปียกเบิด เดี๋ยวสิบ่ได้ข้าว ก็ห่วงอยู่ลานตากข้าวอยู่วัดอีกจ้า ตากข้าวไว้ ย้านฝนตกหำ มาพี่น้องไปตากไอ้กู้ข้าวนำกันเด้อจ้า เสร็จอีหลีพี่น้อง ว่าแต่บ่เสร็จ ไฮ่เดียว กู้ผู้เดียว แล้วก็เหลือเศษอีกน้อยหนึ่ง เดี๋ยวสาวหม่องอันสิกองใหม่จ้า ให้มันนั่นกว่านี้ นี่ก็สิประมาณนี้กองไว้อยู่หลังเถียงนาหน่อยเด้อจ้า เพราะว่าจะได้อันตีอยู่ไกลๆนี่เนาะ อันนี้บ่แม่นหยังได้พี่น้อง บางท่านบ่เข้าใจว่าสาวหม่องเป็นหยังคือต้องเกี่ยวมือทั้งๆที่มีรถ อันสาวหม่องเกี่ยวเอาพันธุ์เด้อจ้า เกี่ยวเอาแนวข้าวพืชพันธุ์ข้าว เพราะว่าข้าวเป็นข้าวปนหลาย เป็นข้าวแดงข้าวนกเขาปนหลาย สาวหม่องบ่อยากซื้อเพิ่น บัดนี้สาวหม่องเคยซื้อแล้ว มันก็ปนอยู่คือเก่าพี่น้อง สาวหม่องก็เลยตัดปัญหาเกี่ยวมือเอาเลย เพื่อจะได้บ่ปน เฮาเกี่ยวแล้วเฮาเรียกฮวงเอาเลยจ้า แล้วก็มาตีเนาะ โอ้ย ในที่สุดก็เสร็จสักที ปวดหลังปวดแอวพี่น้อง กินน้ำเย็นๆคือสิมีแฮง กองข้าวก็ใหญ่เติบอยู่จ้า เดี๋ยวสาวหม่องสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกองใหญ่ๆเลย นี่ละพี่น้องวิถีชาวนาชีวิตแต่เก่าแต่แก่สาวหม่องเกี่ยวแนวพืชพันธุ์ข้าวเนาะเกี่ยวเอาพันธุ์แล้วก็เลือกเม็ดข้าวเหนียวออก เลือกเม็ดข้าวนกเขาออก เอาแต่ข้าวหอมมะลิร้อยห้าเด้อจ้า นี่สาวหม่องก็เกี่ยวเสร็จแล้วก็มัดแล้วก็กูแล้วก็กองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง นี่ ตากข้าวกันให้ขึ้นเล้าซะเนาะชีวิตชาวนาลางเที่ยก็ลำบากเรื่องฝนนี่ละพี่น้องลางเที่ยฝนตกใส่ดูหลายข้าวก็สิออกหน่อก็สิโมเอาไปขายก็บ่ได้ราคาพ่อค้าคนกลางเพิ่นก็ตินะจ๊ะก็สิบ่ได้เงินได้ทองมาซื้ออยู่ซื้อกินเนาะพี่น้องชีวิตชาวนาไทยเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแน่เด้อจ้า นี่เฮาก็ใช้ชีวิตบ้านๆชีวิตแบบอีสานบ้านเฮาเนาะตอนนี้ฝนก็ได้ลงเม็ดแล้วเด้อพี่น้องสาวหม่องก็ฟ้าวนำฝนจ้าสาวหม่องก็ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งก็บ่ได้ดนเด้อจ้าเพราะว่าสิฟ้าวขนข้าวเนาะพี่น้องก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำเด้อชาวไร่ชาวนาก็ลำบากแบบนี้แล้วพี่น้องก็สาวหม่องก็บ่ได้เรียนหนังสือสูงๆเนาะเพราะว่าสาวหม่องก็บ่ได้มักเรียนสูงสาวหม่องมักวิถีชีวิตบ้านเฮาชีวิถีชีวิตของอีคนอีสานแบบบ้านๆนะพี่น้องพู้นน่ะเบิ่งด้านหลังพี่น้องเห็นบ่ฝนตกเลยนะจ้าพู้นน่ะฝนตกกำลังสิมาทางนี้แล้วพี่น้องสาวหม่องย้านอยู่เพราะว่าตากข้าวอยู่วัดก็บ่มีคนตุ่มกองข้าวซอยเพราะว่าคนก็บ่หลายเนาะพ่อแม่น้องแล้วก็น้าเนาะก็ข้าวหลายกองก็สิตุ่มบ่แล้วง่ายสาวหม่องก็มาขนข้าวผู้เดียวแฟนสาวหม่องก็ไปอันติดรถเกี่ยวพี่น้องก็บ่ได้มาเฮ็ดซอยเนาะก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ สาวหม่องนำเด้อถ้ามักคลิปสาวหม่องก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำเด้อพี่น้องขอบพระคุณทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สวัสดีจ้าสาวหม่องก็สิขอปิดคลิปไปกับสายฝนแล้วพี่น้องพู้นน่ะฝนมาแล้วฝนมาแล้ว